สวัสดีครับทุกคนนี่ช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้วตอนนี้ก็มีการอัปเดต patch RoV ที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมก็มีการ buff แล้วก็ nerf ตัวละครมากมายนะครับซึ่งหนึ่งในตัวละครที่ผมไม่รู้ว่า buff หรือว่า nerf ก็คือตัวที่ผมก็เล่นอยู่นี่นั่นเองนะครับผมก็คือ Florentino นะครับผมสำหรับเกมนี้ผมจะมาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับผมก็สำหรับการ buff หรือการ nerf คร่าวๆก็คือ Florentino patch นี้เขาไม่ใช้ stamina แล้วนะครับผมแล้วก็ cooldown ในการรำค่อนข้างเร็วนะครับผมแต่ว่าเขาเอา skill สองตอนสะบัดขึ้นออกนะครับทำให้แบบ combo เล่นยากขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะเออรู้สึกว่าแบบต่อ combo ยากนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบคนที่ปาดอกแม่นๆก็อาจจะเก่งเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นไกด์แนวทางให้ทุกคนดูนะครับสำหรับ Florentino ป่าใน patch นี้นะครับผมก็อย่างแรกที่ผมจะบอกเลยนะทุกคนมังกรเล็กตัวแรกเกิดสามสิบวินะครับผมเรียกว่า buff เกิดปุ๊บแม่งตัวนี้จะเกิดแล้วอะเออเราสามารถตี red เสร็จปุ๊บไปล่างได้เลยนะครับผมก็นั่นแหละ แล้วแต่แผนนะครับผมว่าจะฟาร์มนี่ไปนี่ฟาร์มนี่ไปนี่หรือยังไงก็ได้ตามสไตล์ red map ใหม่อ๋อหมายถึงคริสต์มาสใช่ไหมเพื่อน นี่นะครับผมเดี๋ยวเรารีบฟาร์ม red นะแล้วเราก็รีบวิ่งไปเลยแล้วกัน โอเค เพราะว่ามันจะได้เพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับทุกคนถ้าสมมุติว่าเราไปตีมังกรเล็กตอนเนี้ยบอกเลยว่ารวยๆหน่อๆรวยๆแล้วคนก็ไม่ค่อยรู้กันด้วย นี่แล้วก็เก็บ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 นะครับผมแล้วก็จะได้รองเท้าฟรีหนึ่งคู่เพื่อไปเดินเกมต่อนะครับผม แต่บูอาจจะหายได้นะครับผมถ้าแบบเล่นวิธีนี้นะแต่ผมว่ามันเลเวลสามก็ถือว่าไม่แย่นะครับผม อาจจะไม่ต้องเอาหลุมนี้ก็ได้นะจริงๆผมว่า แต่ว่าผมว่าเหลือเวลาเหลือเฟือนะครับเพราะงั้นเอาเลยแล้วกันโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วครับผมมันทีมเราเนี่ยเอาแล้ว ถ้าสิบมา มันจะพลิกข้ามไปไม่รอด โอเค double kill ได้ blue ด้วยสวยครับผมเอ้ยเดินติดขือนิดนึงเดินติดขือนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวหน้าเขาปา skill หนึ่งไปแล้ว นี่ครับผมก็จะแบบ combo ยากนิดนึงนะทุกคนว่ามันต่อ skill สองไม่ได้แล้วไงปกติเราสะบัดขึ้นแล้วปาหนึ่งมัน confirm ดอกใช่ไหมแต่ patch นี้ไม่ได้นะครับผม rush มาครับคิดว่าน่าจะไม่พุ่งกลับด้วยโอ้โห มันเคลียร์ creep ไวจังวะ <laughs> เรียกว่าปาดอกฟุ่มเฟือยได้เลยนะครับทุกคน patch นี้ นี่ซิปไม่เวลสี่นะครับโดนนะครับเนี่ย แต่ผมว่าเอากอดก่อนก็ได้นะ เรา cooldown ไวนะครับผม ไม่ใช่เรียกว่า cooldown ไวเอ้ยม้วนแล้วม้วนแล้วก็ม้วนแล้วก็ใส่ดิครับผมปาปับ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  ตายหนึ่ง ปัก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 เฮ้ยมันมันถึกจังวะผมตีมันไม่เข้าเลยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่มัน The Flash จริงหรือนี่ ฆ่ามันทีทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผม combo มาเต็มเต็มแล้วเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะผมลำสามชุดหนึ่งครึ่งหลอดอะไรครับเนี่ยโดน nerf ปะเนี่ยเพื่อน โดนนะโดนนะโอ้โหไม่ตื่นตูมหน่อยเหรอ ตื่นตุ้มหน่อยเปล่าเออเนี่ยแหละที่กูต้องการ <laughs> ตื่นเต้นหน่อยก็ได้เพื่อนเถอะเรื่องความเร็วในการฟาร์มนี่ก็ถือว่าเร็วขึ้นนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ stamina แล้วแล้วก็ damage ก็เหมือนจะเท่าเดิมนะครับผมเรียกว่าลำได้ลำเลยปลาดอกได้ปลาเลยแถม cooldown ไวด้วยดูดิขนาดไม่มี blue buff เนี่ยลำ blue เสร็จ cooldown เสร็จอีกแล้ว แล้วเราก็มี buff มังกรด้วยบอกเลยว่า ตี creep แรงจัด สวัสดี red buff ขอละกันนะจ๊ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหม้อทอดไรน้ำมันเอาแล้วว่ะ ไปทางไหนดีป่ะทุกคนโอ้โห ท่ามันเยอะจังโอ้ย ผมละเกลียดการปาดอกไม่โดนจริงๆเลยนะครับเอาเป็นว่าแทงธรรมดาเลยละกัน แฟดไม่มาต่อยผมด้วยเลียนหน้ามันจะมาเอาผมแล้วอ้าวเขาไม่เอาเราขอบใจมากที่ไม่เลือกฉัน แต่ฉันก็อยากให้นายเลือกเรานะ อ่าเขานึกว่าผมจะใส่ครับผมเขาเลยม้วนเลย ไม่รู้เลยนะครับผมช็อตฟอร์เรนเมื่อกี้ว่าผมจะ ulti ทางซ้ายหรือทางขวาดีให้ระบบ auto lock มันนำพาไปแล้วกันนะครับสรุปไม่โดน <laughs> solo queue โอ้ยไม่โดนได้อย่างไรครับเนี่ย slow ให้ ตายซะ มันตาดอกไม่ค่อยโดนนะครับนิสัยผมในการเล่นฟอร์เรนนี่คือจุดอ่อนของผมเลยนะ ไม่มี stamina ผมเราลำได้เลย ปะล่ะเอาไปละเอาไปละใครจะม้วนผมวะ โอ้โหม้วนแล้วยังไงโดนทาชิไปดิ ทุกการใช้ skill จะลด cooldown ดอกหนึ่งวินะครับทุกคนไม่ใช่ทุกการใช้ skill สิทุกการฟัน skill สองนะครับเพราะงั้นเป็นไปได้ก็ใช้เรื่อยๆเลยนะครับผม ไม่ต้องงกดอกครับพูดง่ายๆเห็นปะปัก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  มังกรตายแล้วครับผมรวดเร็วจริงๆ โอ้โห ulti ไม่โดนอยู่กันตั้งเยอะ เร็วมากครับผมเป็นการฟาร์มที่รวดเร็วทันใจจริงๆมีทิปให้ปลาก็ปลาเลยครับผม ม้วนครับ ปลาดอกไม่โดนอ้าวโหผมละหงุดหงิดตัวเองจริงๆมันเป็นไงให้ปลาดอกโดนมาทุกคนผมขอสูตรหน่อยสิคอมเมนต์มาเลยนะทุกคนสูตรปลาดอกแม่นๆแบบคมๆอ่ะแบบลากหัวคมๆอ่ะเออลากหัวปลาดอกแบบคมๆใครมีเทคนิคเฟี้ยวๆก็คอมเมนต์เลยนะครับทุกคน อันไหนดอกกูวะ solo queue ไอ้น้องเงินพี่นำนำสองพันแต่เกือบแพ้มองดอกไม่ออกไม่รู้จะจ่ายใครก่อน หลบไปพี่จะจุก ไปแล้ว ทำไมไม่พุ่งไปหาลีน่าวะเมื่อกี้ อ่าสวัสดีเอลสุทำอะไรอยู่เหรอ เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะเอาเลยไหมล่ะ เอาเลยไหมล่ะ ulti ไปสิจ้าไม่ ulti ตายแล้วนะไม่ ulti ตายนะ ว่าไงจ้าเดอะแฟดพุ่งไหมปุ๊บพุ่งมาปุ๊บปาดอกดักครับผม ดักขากลับ เรียบร้อยฟันติดขีด้วยลงไปแดนนะผมเนี่ยเวลาแบบเสียงป้อมตีมันจะมีเสียงคนเคาะจานด้วยนะทุกคนเจ๊งเจ๊งอันนั้นคือเสียงเวลาบอกว่าป้อมตีเราอยู่ป้อมไม่รู้ เจ๊งอีกแล้วเจ๊งอีกแล้วโดนป้อมตีไปสองทีตี object ดีกว่าครับงั้น นี่นะครับทุกคนเราสามารถลำได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเรามีบู แต่ถ้าเราไม่มีบูมันก็ลำได้อยู่ดีมันก็ไม่ได้ไม่เร็วอ่ะมันก็เร็วแหละ แต่มันจะเร็วกว่าถ้าเรามีบูนะ โอ้ย วิ่งไม่ทันเร็วเข้ากิจงายเร็วกว่านี้เร็วเหอะเร็วเร็วกว่านี้ได้ปะล่ะ โดน สโลว์ให้หน่อยขอแทงทีเดียวแล้วก็ล้ำเลย เอา เอา ป้อมเลยเอาป้อมเลยป้อมแถมคนป้อมแถมคนไปเลยละกันนะครับผม เออ เกือบไม่ได้ พี่กิตร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เอาเพลงอะไรอ่ะน้องเอาแบบจอยเซอร์ไหมอ่ะ นั่นคนละกิจแล้วเฮ้ยนั่นมันกิจที่มันดาวน้อง อ้าวอันติแล้วด้วย อ่าตีบนดีครับรออะไรอ่ะ <laughs> โอ้ยมันมันสะดุดอะไรวะ โอ้ย งง ยิ่งเล่นยิ่งงง ต้องทำอะไรวะเนี่ย รับไม่ได้ ขายไม่ออกด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวสู้ ขอขอหน่อยได้ไหมอ่ะเฮ้ยมันอมไปแล้วนี่ แล้วไงอ่ะ อ่ะงี้ละกันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทโอเค โอ้แพทใหม่นี่ก็ใช้ได้นะครับเนี่ย iPhone แปด Plus ของผมรู้สึกกระตุกกับสิ่งนี้ ผมว่า ฟอร์เรนแพทใหม่มันก็โอเคแล้วนะ หรือเปล่าวะคนที่แบบปลาหลอกแม่นๆก็ไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนผมหรอกแต่ผมเป็นพวกที่แบบปลาดอกไม่แม่นไง มันก็เลยต้องแบบเล่นไปงกหงิไปนะครับผม อ่าลีเลียแปลงร่างไปแล้ว เอ้าโอ้โหหัวติดกำแพงโคตรจะหา อ่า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 วืดนะวืดนะเห็นนะฟอร์เรนเห็นนะฟอร์เรน
Any ladies here?
ว่าเราเอาป้อมกลางให้แตกกันดีไหมเนี่ยมันดูแบบ จุกจิกมากเลยอะโดนดิทุบมันโป๊ะเข้าไปนี่ไง solo queue โอ้ยข้างบนอมไปแล้วอะไรก็ไปแล้วหมดแล้วผมรู้สึกว่าจังหวะนี้แหละคือจังหวะที่เราต้องเล่น โอ้ยดอกให้โดนเธอ โอ้โหฟันลงพื้นไม่โดนด้วยนะเมื่อกี้ ปักปักโอ้โหน่าจะตามไปคาบ่อนะสอดฉลับเนี่ย แทงได้แทงไปแล้วนะครับ เอาเลยเหรอตีอย่างนี้เลยเหรอไม่ได้ดิเกินไปไหมอะ โอเคเซตอมนิอาร์มแล้วนะครับผมเรียกว่าแทงทีเมดน่าจะร้องไห้กับสิ่งนี้
Ah, relationships are such a bother.
ตายไหมเนี่ยเอื้อโอ้ย น่าจะเจียนตายนะครับแต่ก็ไม่ตายนะครับ ยังไงครับวอลเลน พุ่งไปปาดอกให้ครับผมเฮ้ยทำไมมันไม่โดนซีซีเลยอะ มันมีอะไรเปล่าวะรองเท้าเกาะไม่ใช่เหรอวะนี่ผมปาดอกหัวใส่หัวแบบคมๆเลยนะเว้ยทุกคนทำไมไม่มีซีซีเลยวะ สี่สิบบาทโอเคหมดตี้สิบหนึ่งสิบสิบสองยี่สิบ สกอร์สวย เออ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับฟอเรนป่านะมันก็เรียกว่า ถามว่าเก่งไหม ก็เก่ง นะครับถ้าสำหรับคนที่แบบลำช่ำๆหรือว่าลำเร็วๆนะแต่ว่าแบบคนที่แบบฝีมือระดับกลางๆแบบผมที่แบบปาดอกไม่ค่อยแม่นอะไรเงี้ยนะครับผมมันก็จะแบบหงุดหงิดนิดหน่อยเพราะมันไม่มี skill ล็อกหัวไงมันต้องใช้ skill play ในการปาดอกต้องเล็งแม่นๆนะพูดง่ายๆนะครับผม ส่วนเทคนิคในการลำก็แล้วแต่ละคนเลยปั๊มปล่อยมือลำไม่ปล่อยมือก็แล้วแต่ถนัดครับคิดว่าลำแบบไหนช่ำก็ลำแบบนั้นไปเลยแล้วกันนะครับผม เอ็ม วี พี สิบห้าจุดหก ครับค่าสิบตายหนึ่ง assist สิบนะครับสกอร์ค่อนข้างสวยเซตเทมก็ประมาณนี้นะครับผมทำ damage ไป ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว Florentino patch ใหม่นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้ด้วยก็ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ